BuilderClick
งานสแตมป์คอนกรีตกำลังได้รับความนิยมในปัจจุบันเนื่องจากมีข้อดีหลายอย่าง เป็นการเพิ่มความแข็งแรงให้กับหน้าพื้นผิว ไร้ปัญหาตะไคร่น้ำหรือพื้นลื่น ทำความสะอาดง่าย เหมาะสำหรับพื้นที่ที่เป็น outdoor โรงรถ ลานอเนกประสงค์ ทางเดินในสวน บริษัทสุวรรณภูมิสแตมป์คอนกรีตได้แนะนำงานสแตมป์คอนกรีตพิมพ์ลาย ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษที่ทำจากปูนซีเมนต์ทำให้มีความหนาแน่นของใยหิน และยังใช้ปูนฉาบอิฐหินมวลเบาเสริมแรงด้วยใยซีเมนต์ไฟเบอร์เป็นส่วนผสมที่สำคัญ และผสมน้ำยากันซึมในขั้นตอนผลิตเพื่อช่วยป้องกันความชื้นและมีน้ำหนักเบาลดปัญหาโครงสร้างทรุดตัว นอกจากนี้ยังใช้สีพิเศษคุณภาพเยี่ยมอย่างสี Color Season เป็นแร่สีไอรอนออกไซด์ของสนิมเหล็ก ซึ่งให้เฉดสีที่แตกต่างจากพื้นทั่วไป มีความสดและอยู่ได้นาน หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจงานสแตมป์คอนกรีตพิมพ์ลาย สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ บริษัทสุวรรณภูมิสแตมป์คอนกรีต หมายเลขโทรศัพท์ 034-832-510-3 หรือคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ www.builderclick.com ศูนย์รวมข้อมูลวัสดุก่อสร้างไว้ที่นี่เพียงที่เดียว
BuilderClick.